เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเลือก ใส่เนี่ย ลง เลือกหวยให้เธอเลขหนึ่งเร็ว เลือกหวยให้หน่อย ไป เร็ว เลือกหวยให้หน่อย ดำรง เลือกหวยให้พ่อหน่อย เร็ว เลือกหวยให้หน่อย เอามาอันนึง อันไหน เนี่ย อันไหน เอาไหน หยิบอันเร็ว ทีแม่งคาบไหนวะ ทีแรก กูก็ขยันจริง
ในนั้น
จะให้นี่อีกเหรอ
เทออกเลย
หมดแล้วนะ ไม่เอาใช่ไหมเหรอ ลอง เอา ขอดูหน่อย ดำรง ขอดูหน่อย ไปเอามาดิ เอาอันนู้นน่ะ หยิบอันไหนไป คาบอันไหนไป
ก็ไม่ใช่เราอะ
เป็นปึกเลยนะ จะเอาอันไหน
ไหน
ไม่เหมือนกันสักเลข
ไหน
เอา ดำรงเลือกใหม่ โอ้ย เอาอันไหน ดำรง มาคาบหวยให้พ่อก่อน เดี๋ยวให้เอาเป็นเมีย เร็ว คาบหวยพ่อก่อน เอาไหน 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 เร็ว ดำรง สนใจแต่แมว มานี่ ดำรง มาคาบหวยพ่อก่อน เอาไหนเนี่ย เอา เอา ดำรง เดี๋ยวครับ นี่ รางวัลสามตัวบนนะ เดี๋ยวให้ป้าอันหนึ่ง นะ นี่ ลง ดำรง คุณลง
จารย์ด้ง
คุณลง อาจารย์ลง อันหนึ่ง
จารย์ด้ง
อ่ะ นี่ อันนี้รางวัลสามตัวบนใช่ไหม